ร้องเพลงมายี่สิบคนแต่วันตีมีกันแปดคน
ไม่แบบ มันกิจกรรมมั้งครับเด็กกิจกรรมมาแล้วครับ เจ เค
เด็กกิจกรรม
ใช่ครับ
ตอนตีหายหมด
ไม่ก็ไม่ได้หายเยอะมากอะพี่เพราะว่ามันก็มีแค่นั้นแหละ ผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกว่า ตีไปก็แบบ
สำหรับกูสำหรับกูมึงไม่ได้หนีนะกูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดไงแต่สำหรับกูมึงไม่ได้หนี
มันไม่หนีลุงแต่มันเรียงเรียงระดับความสำคัญแบบพลาด ไปเยอะ
เวลามึงกลับไปมึงจะมองหน้ามันไม่ติดเออแต่กูไม่ได้กลับอยู่นั่นเลยแต่ถ้ามึงจะกลับอ่ะมึงก็กลับได้นะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ ให้มึงเลือกอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ถ้า ถ้าลงไปผมก็ไปอ่ะ
อืมแล้วมึงจะมองหน้ามันติดเหรอกูถามจริง
ไปไหน
กูกลัวไม่กลับอยู่แล้วมึงดูเสื้อข้างหลังดิจานอังคารปะล่ะ
ใช่
ก็ตอนแรกผมไม่ได้ผมพวกพวก เจ เค ไม่ได้ช่วยผมนี่ลุงช่วยผมนี่
พาดข่าวหน้าหนึ่งชาวบ้านรุมประณาม กูบอกเลย
แน่ไอ้เหี้ย
กูบอกเลย
ข่าว
จุดยืนมึงนี่เฮี้ยจริงนะไอ้จุก
นักข่าวล้อเล่นแล้วไอ้เหี้ยใส่สีตีไข่แน่
ผมก็ผมตามผมทำตามหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วอ่ะ
แล้วมันจะลากกูไปได้แล้วดูเรื่องแล้วมึงดูแต่มันจะลากกูไปทุกเรื่องต้องมีกูโดนด่ามันต้องมีกูทุกเรื่อง
ไม่ อ่ากูถามมึงตรงๆเลยนะอ่ะ มึงเหมาะสมไหม ที่จะนำคนอ่ะ เอาคิดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เหมาะไม่เหมาะครับ
ใช่มึงคือมึงอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมอยู่
อ่ะฮะ
มึงคือคนโง่อะ
งั้นผมไม่รู้สึกว่าเหมาะ
ใช่มึงคือคนโง่อ่ะ
มึงไปนำใครไม่ได้หรอก
มึงคือคนโง่ก็คือคนโง่
แล้วมันก็รวมรวมหัวให้ผมนำอ่ะทั้งนั้นที่ผมบอกว่าเอาคนที่แบบนำดีๆนี้ดีนี้กว่าไหม
อือหือ
แล้วก็กลายเป็นแบบพอผมนำมันก็กลายเละเละเละเทะเลยครับตอนนี้
ก็มึงคือมึงไง
ใช่ครับผมก็พูดอย่างนั้นแหละครับว่าลุงก็คือลุงผมก็คือผม
แล้วมันว่า
แล้วผมก็เดินบอกว่าแล้วก็ผมก็บอกว่าผมสลายตัวแล้ว แล้วผมก็ขี่รถออกมาเลย
มันใช้คำพูดลุงสลายโตละก็คืออันเนี้ย
เนี่ยเร็วดูดูดูคำพูดมัน
อันเนี้ยคือมันมันจะออกกันนะแต่มันพูดว่ากูสลายโตละ
อืม
ไม่ผมก็มันก็
ลุงไม่น่าลุงไม่น่าใจดีกับคนที่เหี้ยอย่างเงี้ย
ก็บอกไม่ผมก็บอกมาไปแล้วว่าสงครามที่สู้ไปไม่ชนะก็สู้ไปก็เท่านั้นก็บอกว่า
ไม่สงครามมัน
สลายตัวแล้ว
มันไม่เกี่ยวว่าจะชนะหรือแพ้ ก็เดี๋ยวรอมึงดูก่อนก็ได้แล้วมึงจะรู้เองดูไปก่อน
ไม่ใช่ว่าไม่เคยแพ้แล้วยอมไม่ได้เฮียยอมได้หมดแหละ ถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ยอมแค่นั้นอะ
อืม
มึงอย่าพูดทั้งที่ ตรงเนี้ยเจ็ดคนอ่ะก็ก็อยู่ในมุมแบบมึงเหมือนกันแต่ถ้าก็ยังอยู่กันได้
ไม่รู้เลยครับว่าตรงนั้นมันเหมือนขาดผู้นำไปผมไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง
ผู้นำเฮียอะไรไม่มีหรอกผู้นำในนั้นอะ กูก็ทำหน้าที่แค่ดูแลพวกโง่ๆอะแค่นั้นเอง
โอ้อันนี้แรงนะลุง
โอ้โหนี่นี่ใครนะไอ้
อันนี้แรงนะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอะไรนะ
ลุงด่าดูใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
ว่าไงนะ
กูแค่ดูแลพวกโง่ๆแค่นั้นเองเป้าหมาย
แรงนะอันนี้อันนี้แรงนะ อะไรนะ
อะไรนะนะ
ของกูอะ
อะไรนะ
นะอะไรนะนะได้ยินไหม
สักวันมันอาจฉลาดขึ้น
อะไรนะ
สี่ไว้กูอะ
ก็ว่ามึงไปเคลียร์ของมึงก่อนไหมเนี่ยมึงเดินเข้าบ้านไปก่อนบ้าเอาปะเดี๋ยวกูไปส่ง
ผมแค่บอกว่ากู มาเพื่อ
ผมดูทรงตรงนี้ผมน่าจะโดนไอจีด่าเอ้ยโดนไอไอ้กล้วยด่าก่อนอะ เรียกดีไหมพี่เนี่ยฮะไอจุกผมจะโดนเซิงเหมือนไอจีอ่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไป
เนี่ย
เฮีย
ก้าวร้าวอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมันก้าวร้าวขนาดนั้นนะ
ไอ้เหี้ยไม่เจอนานไปก้าวร้าวกัน
ไม่ตอนแรกจีอ๋อไอ้เฮียจีโทรมากูยังไม่เชื่อเลยมันบอกว่าไอ้
ใช่ใช่
นั่นแหละ
กั้วด่ามัน
ใช่ใช่
ผมมาโดนด่าวันนั้นน่ะมันด่าไอจีเสียทรงเลยอะแบบว่าเรียกดีไหมฮะ
เล่ามาเด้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 
ก็ไอจีมันไปพูดว่ามันไม่ใช่ปัญหาของกูใช่ไหมครับตอนเราตีแกงอะ
อืม
ไม่ใช่ปัญหาของกู
อืม
ไอโก้ก็เลยตามไปด่าชายทะเลอะ เรียกดีไหมฮะเคารพดีไหมฮะไอจี
เอาตอนเอาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวกูอะต้องไปเคลียร์ปัญหาให้มึงก่อนตอนเนี้ยมึงต้องไปคุยกับ
ส่วนไอ้เหี้ยกลัวเดี๋ยวโดนกูแน่อยู่แล้ว
ได้ไม่งั้นไม่งั้นมันเป็นคาราคาซังอยู่แล้ว
ใช่งั้นมึงไปเคลียร์ก่อนไหมเดี๋ยวกูพาไปเคลียร์
ต้องยังไงก็ต้องต้องต้องเคลียร์
เดี๋ยวกูเดี๋ยวพาขี่รถไปเลยไปหน้าบ้าน
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยเละกว่าเดิมแน่มึงไงสุ
ดูทรงแล้วลุงไม่จบน่ามันน่าจะจบผมอะ
ลองไปดูไหมกว่าจะช่วยมึงก็ได้นะใครจะไปรู้
ถ้ามึงตื่นมาแล้วโง่ขนาดนี้กูไม่น่าจะช่วยละ มึงไปไปตายซะไปไปไปให้เดิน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 รถจนตายไป
อืม
เหี้ยคนเหี้ยแดกเหี้ยเป็นอาหารวะ
ไปเลยไปเลยไปไปไปเลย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 
ไอ้เหี้ยมึงเลิกแดกแล้วหญ้าไอ้เหี้ย หญ้าแห้งอ่ะกินหญ้าที่มันแบบสมบูรณ์บ้างไอ้สัตว์
ไปนะไป
เอารถมาดิ
อืมเอาออก
เอารถสิบมาดีกว่าไอ้แจ็คไอ้เหี้ยเอารถสิบมา
เออซาฟารีซาฟารีแจ็คซาฟารีซาฟารี
ปัญหารถเต็มไอ้เหี้ยเอารถสิบมา
เก็บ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 เร็ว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 
ขอนั่งหลัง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 
ซ่อมก่อนนะ
เจอกันนะจุก
ไม่พังไม่พังไม่พัง
กูก็อาจจะช่วยมึงไม่ได้ทุกเรื่องนะ
เลดอินพืชอ่ะ
ขึ้นครบยัง พี่โนอะ
พี่โนไม่อยู่ปะ
แล้วถ้ามันร้องตามไปจุกมาเพราะว่าแบบไม่อยาก
โอ้ยสิบ sub ขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะครับพี่ท็อปมาแล้วสิบ
กับบอสจุกอะไรเงี้ยไม่อยากหาบอสจุกขึ้นมา
sub คุณพี่ท็อปด้วยนะครับ
โอ้ไม่ไม่มีหรอก
เอา
หลายคนอาจจะงงนะฮะ
อาจจะมันมันอาจความลับในในจุดของการ
ว่าเป้าหมายคืออะไรกันแน่แต่ผมก็จะไม่บอกนะครับ
ได้
สิ่งที่คุณดักทางมาทั้งหมดอะ มันก็ตรงข้ามกับที่คุณพูดมาทั้งหมดครับ รอดูฮะ จริงๆแล้วเป้าหมายของ เจ เค คืออะไร
ผมว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ได้กับผมปะ
ใช่
เป้าหมายขอ
ขอบคุณร้อยบิตด้วยนะครับแล้วก็พี่ท็อปด้วยครับ
รู้ว่าเราพนันอะไรกันไว้นะห้าพันอ่ะ
ว่า
เมื่อวานเราพนันอะไรกันไว้
จำไม่ได้อ่ะ
ผมลืมละ
ใช่กูก็ลืมแล้วคือเฮียอะไรวะเมื่อวานเนี่ยห้าพันอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่ทุกอย่างคือลุงหรอกครับ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก รอดูไปครับ อยู่ไอสัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงโดนแน่ไอ้สัตว์
มึงเตรียมเลย
เป้าหมายของลุงคืออะไรติดตามชมตอนต่อไปไม่ต้องเดา
จุกไอ้เหี้ย เชี่ยของพี่ที่เรียกอีกสิบซับนะครับ เชี่ยจุก
ครับเพื่อน เจ เค
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
น้องเพื่อน เจ เอ เค
ทำไมพอๆกันเลยวะ
อะไรเขาเยอะกว่าแล้ว
ผมทบทวนเรื่องมาแล้วว่า เป้าหมายผม มันไม่ใช่ เจ เค ผมเลยอยากจะขอออกแก๊งครับ
ขอใครอ่ะ
ขอทุกคนนะครับ ยินดีหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ยินดีจบโลมได้นะครับตามกฎแก๊ง
มันอยู่ที่ใจพี่เว้ยพี่ว่าพี่อยากอยู่ต่อหรือเปล่า ใจพี่ไม่อยาก จะอยู่ต่อเพื่ออะไรพี่
เป้าหมายกูเปลี่ยนแล้วไง เพราะว่าตอนแรกกูไม่ได้เข้ามาเพราะ เจ เค อะ
พวกมึงไม่อยากจะพูดกันมาเลยเหรอ
ตอนแรกอะ กูก็สู้อะกูก็สู้พ่อลุงอะ ตรงๆเลยเว้ยแต่พอรู้ว่าลุงไม่กลับมากูไม่รู้จะสู้ไปเพื่ออะไร ไม่ได้อยากทิ้งนะเว้ยแต่เป้าหมายกูมัน มันไม่มีแล้วอะ ตามนั้นนะครับ ผมขอเอาแก๊งนะครับ ขอโทษนะครับที่สร้างปัญหาให้
ขอโทษทำไมพี่ มันไม่ได้สนหรอกพี่ว่าใครสร้างหรือว่าอะไรอะ แต่มันมีแล้วไง ต้องลุยกันอะถึงพี่ไม่อยู่เราก็ไม่เป็นไร ที่เหลือก็ลุยกันต่อเอง
ไม่ไหวพักได้เว้ย คนเราอะมันพักกันได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องชนะไปตลอดหรอก ตามนั้นนะครับ ไม่มีใครทำตามกฎแก๊งนะครับ งั้นผมขอตัวนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่สู้มาผม ไปครับพี่
แป๊บนึงนะ
ไม่มีใครกอดเหมือนผมตอนลุงไปแหละ
มันนี่มาขับรถได้มึงอะ
โชคอยู่นู่น
ขับรถมาขับรถ
ไม่มีใครกอดผมตอนที่ตอนที่ตอนพวกพี่ไปแล้วพี่
อย่าไปยาอ่อนไอ้เหี้ยเขาไม่ฆ่ามึงก็บุญแล้วไอ้เหี้ย
เขาเขาไม่ด่าพ่อมึงก็บุญ
สภาพไอ้เหี้ยเขาด่ามึงในใจเมื่อกี้กูเห็นเดินเข้าไปแม่งด่าอยู่ไอ้เหี้ยจุก
รอรอระเบิดก่อนดิ
ไอ้ครับ
รอระเบิดก่อนไอ้สัตว์ทิ้งระเบิดเฮ้ยระวังชนปั๊มไอ้เหี้ย
ใจคือไปแล้วไงลุงใจคือไปแล้วไงตอนเนี้ยอยากไป
บอกแล้วชาวบ้านมาแล้วกูด่ามึงนิดเดียวเลยกูแค่กูแค่ด่ามึงนิดเดียวชาวบ้านมาแล้วกระซิบมาแล้ว
ใช่เหรอดาวเต็มดาวไง
ชาวบ้านมึงมาแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ชาวบ้านกูเริ่มมาเหมือนกันแล้วไอ้สัตว์ ชาวบ้านมาด่ากูแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมอ่านให้ฟังว่าแบบแม่งเรียงความไปเลยอะ
อืม
เฮียหาจัด
น้ารีบเดินหน่อยครับนะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ
คนไม่ดีอ่ะมันทักไปด่าแล้วมีแต่ว่าไม่เคยโดนด่าก็เป็นคนดี
เจ๊บอยมันงอนกูอะ เดินไปนองมองหน้ามันหน่อยมันเดินหนีกูเลยอะ
แต่ผมถึงไม่อยากไม่อยากแบบไม่อยากด่าใครแล้วแบบเล่นด้วยก็ไม่ได้เฮียเล่นด้วยแล้วแบบ แตะแล้วโดนด่าก็ไม่อยากจะแตะ บางทีอะ
พัดเหรอ
เออไอ้เฮียปัญญาอ่อนชิบหาย ยกเรื่องเดิมเลยเรื่องเดิมๆอ่ะไอ้เหี้ยดังแล้วลืมตัวดังเหี้ยอะไรกูยังไม่คิดว่าตัวกูดังเลยไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
กูหัวเราะเหี้ยอะไร
จุกหน้ามึงเข้าสุดเลยในรถเนี้ย
ปาก
เหี้ยนี่